สวัสดีค่ะนักเรียน ผลการเลือกหัวหน้าห้องของพวกเราก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คนที่จะมาเป็นหัวหน้าห้องสำหรับปีการศึกษานี้ของเราก็คือน้องมิวสิกนั่นเองค่ะ อ่าขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะมิวสิกนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เลือกหนูเป็นหัวหน้าค่ะ หนูจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ้าวลูกๆได้ใบงานไปแล้วก็ตั้งใจทำนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปคัดเลือกหาผู้ชนะเลิศกัน
วุ้นยืมขวิดลิปหน่อยสิ
ลิควิด
ขอบคุณนะ
จ้า
วุ้นเส้นขอยืมสี
สีไหนจ้าอันนี้หัวหน้าห้อง
เพื่อนๆ สัปดาห์นี้มีวันไหว้ครู เดี๋ยวเรารวบรวมเงินไปซื้ออุปกรณ์ทำพานเอง นำเงินมาใส่กล่องนี้ได้เลยนะ เอ๊ะมิวสิกทำอะไรอยู่นะ
Action
มิวไม่ได้ซื้อมาหรอ
เออทำไมไม่ซื้อมา
อ้าวเด็กๆ เสียงดังอะไรกันคะ เกิดอะไรขึ้นลูก
มิวไม่ได้ซื้อของที่จะทำพานวันนี้มาค่ะ
ที่เพื่อนพูดจริงไหมลูก
จริงค่ะ มิวไม่ได้ซื้อของที่จะทำพานมาค่ะ
โอเค ในเมื่อไม่มีใครยอมรับ แล้วก็ครูก็ยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นความจริง เดี๋ยวครูจะคุยกับมิวเอง เพื่อนๆที่เหลือไปพักได้ค่ะ มิวลูก มีอะไรจะสารภาพกับครูไหม
Action
เออคือหนูนำเงินที่รวบรวมไปซื้อยาให้แม่ค่ะ หนูขอโทษค่ะ หนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
โอเคครูเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่ลูกทำไปเนี่ยลูกมีเหตุผล แต่ลูกต้องเข้าใจด้วยว่าเงินที่ลูกเอาไปใช้เนี่ยไม่ใช่เงินของตัวเองเข้าใจไหมคะ
ค่ะ
และสุดท้าย ลูกต้องรับผิดชอบการกระทำของตนเองในครั้งนี้ด้วย ขอให้ลูกอย่าทำอีกนะคะ โอเคไหม
ค่ะ
สัญญากับครูนะ
สัญญาค่ะ
โอเคเดี๋ยวลูกต้องไปขอโทษเพื่อนๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ